หนี้สินกับคนไทยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมา จนกลายเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่สั่งสมมายาวนานในสังคม และยิ่งทวีความรุนแรงเมื่อโควิด -19 ได้เข้ามาทำให้ระบบเศรษฐกิจต้องหยุดชะงักเป็นเวลานานกว่า 2 ปี ปี 2565 จึงเป็นปีแห่งการแก้ไขหนี้ภาคประชาชน ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่รัฐบาลและทุกภาคส่วนได้เข้ามาร่วมมือกัน แก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนแก่ลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง ใน 3 ขั้นตอนได้แก่ 1. การแก้ไขหนี้เดิม 2. การเติมเงินทุนเพื่อช่วยสร้างรายได้ และ 3. การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน กระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย จึงได้จัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน เพื่อร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ธนาคาร และหน่วยงานภาคการเงิน ออกมาตรการแก้ไขหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่ครอบคลุมประเภทหนี้และเจ้าหนี้มากขึ้น พร้อมเสนอมาตรการสินเชื่อเติมเงินทุน เพื่อประคับประคองให้ประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อย สามารถก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบาก ในระหว่างที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ โดยมุ่งหวังว่าทุกคนสามารถหลุดพ้นจากกับดักหนี้ได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้เพียงช่วงเวลา 3 วันของการจัดงาน มีประชาชนหลั่งไหลเข้ารับความช่วยเหลือจำนวนมาก ประกอบด้วย กลุ่มลูกหนี้เดิมที่ประสงค์เจรจาขอแก้ไขหนี้ ผู้ที่ต้องการสินเชื่อเพื่อเติมทุนเพิ่มสภาพคล่อง รวมถึงผู้ที่มองหาแหล่งออมเงิน และโอกาสสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ซึ่งสอดคล้องตามแนวทางแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน 3 ขั้นตอนของรัฐบาล รวมจำนวนผู้ได้รับความช่วยเหลือ ตลอดช่วงงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่ 1 สัญจรกรุงเทพกว่า 15,000 ราย
รัฐบาลได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาหนี้ครัวเรือนนี้ และต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง
โดยกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ กำหนดจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร รวมทั้งสิ้น 5 ครั้ง ที่กรุงเทพ ขอนแก่น เชียงใหม่ ชลบุรี และสงขลา เพื่อกระจายความช่วยเหลือแก่ประชาชนในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน